สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู รุ่นบรมครูหนุนดวงกันครับ นี่ครับ บรมครูหนุนดวงครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองประธานนะครับ ทองประธาน นี่ครับ ด้านหน้าผิวเงินนะครับ ผิวเงินแปะด้วยหน้ากากทอง หน้ากากชุบทองครับ ไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ เป็นหน้ากากชุบทองครับ นี่ครับ เนื้อทองประธานนะครับ ตัวนี้ ตอกทอธงนะครับ ทองประธานครับ เลขโค้ดครับ สามหกเก้าครับ สามหกเก้าครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ทรงเสมา บรมครูหนุนดวงนะครับ ดูครับ นี้ทองประธานหน้ากากผิวเงินนะครับ ด้านหน้านะครับ ผิวเงิน ส่วนหน้ากากนี่เป็นทองนะครับ ชุบทองนะครับ เหรียญต่อไปเลยครับ นี่ครับ เหรียญนี้นี่เนื้อสวยมากเลยครับ ผิวละเอียดมากครับ เหรียญนี้ เดี๋ยวส่องกล้องกันดูครับ ดูครับ ดูหน้าหลวงพ่อครับ สวยนะครับ เหรียญนี้ ดูเนื้อครับ ดูการปั๊มครับ คมนะครับ เหรียญนี้นะ นี่ครับ เหรียญนี้ทองแดงนะครับ ทองแดงซาตินนะครับ ตอกดอเด็กนะครับ ทองแดงซาตินครับ ตอกดอเด็กครับ ทองแดงซาตินครับ ดูความคมครับ ดูความคมเอาครับ เลขโค้ดครับ เจ็ดสามเก้าครับ เลขโค้ด number เจ็ดสามเก้าครับ เหรียญนี้ยังสวยเลยครับ ดูอีกสองเดี๋ยวส่องให้ดูอีกทีครับ ดูความคมหน่อยครับย้ำความคมหน่อยครับ ดูร่องสิครับอย่างคมเลยอ่ะ หน้าหลวงพ่อนี่ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ดูครับ ดูจีวรครับ คมไหมครับ นี่ครับดูเหรียญต่อไปเลยครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อ ปอปลาครับปีกเครื่องบินครับ ปีกเครื่องบินครับ พื้นยาแดงคุยพื้นนะครับคุยพื้นลงยาแดงนะครับ ขอบน้ำเงินนะครับขอบน้ำเงินซุ้มเขียวนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับน้ำหนักนี่เบามากเลยครับ เนื้อปีกเครื่องบินน้ำหนักนี่จะ จับแล้วรู้เลยครับเนื้อปีกเครื่องบินนี่จะเบามีน้ำหนักเบามากครับ นี่ครับ เลข code number ครับ เลข code number ครับ แปดแปดห้าครับ เนื้อปีกเครื่องบินครับ ลงยาสีโคตรสดเลยครับ ลงยาสียังสวยเลยครับสดสีสดสดเลยครับ ยาแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวครับ นี่ครับ นี่ครับมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ